ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ประถม พระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า และพระโพธิสัตว์ทุกๆ พระองค์ ตลอดจงบารมีแห่งพระศรีอริยเมตไตรย และน้อมบุญญาบารมีของเจ้าของพระคาถาเงินล้านทุกๆ พระองค์ ได้แก่พระพุทธเจ้ากัสสปะ หลวงปู่ปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูผึ้ง ท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอทุกๆ พระองค์ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆ ทั้งหลาย อันประกอบไปด้วย เทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับผู้เป็นเจ้าของพระคาถาเงินล้านทั้งหมด